เหตุการณ์นี้ครับมีผู้เสียหายมาร้องผ่านทางไทยรัฐนะครับลูกผู้ตายเขาบอกว่าพ่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุถูกรถบรรทุกเฉี่ยวชน
อืม
แล้วไปสังเกตเห็นว่าที่รถบรรทุกติดสติกเกอร์พระอาทิตย์หลายดวงหลายเฉดสีเลย
อุ๊ย
กังวลว่ากับข่าวช่วงนี้ที่ดังออกมาเนี่ย
เออ
จะทำให้นั่นเป็นยันบังตาตำรวจทำให้คดีไม่คืบหรือเปล่า
อ
นี่ผ่านมาจะ 2 อาทิตย์แล้วนะครับหลังจากเผาศพพ่อ
ืม
วินาทีนี้ครับนี่คือภาพหลักฐานเป็นวงจรปิดครับคุณผู้ชม รถบรรทุกกำลังจะเลี้ยวเข้าโรงสีข้าวแห่งหนึ่ง
อุ๊ย
นี่นะฮะ
กลิ้งไปเลยค่ะเมื่อกี้นี้
นั่นแหละครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ซอยลพบุรีบางปะหันที่อำเภอบ้านแพรกที่อยุธยาด้านซ้ายรถบรรทุกมีมอเตอร์ไซค์สีขาวถูกเฉี่ยวชนแล้วมอเตอร์ไซค์ถลายล้มไปกับพื้นเกือบ50 เมตรนี่ครับ นายประคองอายุ45คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ร่างกระเด็นไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าเจ็บกะโหลกร้าวเลยครับเลือดคั่ง แล้วสุดท้ายก็ตายครับ แสดงความเสียใจด้วย เหตุการณ์เกิดขึ้น20พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ หลังจากนายประคองตายแล้วครอบครัวจัดพิธีสวดศพ3คืนและทำพิธีเผา24พฤษภาคม ปรากฏว่าตั้งแต่เกิดเหตุจนกระทั่งวันนี้ เวลาล่วงมาเกือบ2อาทิตย์ละ คนขับรถบรรทุกคันดังกล่าวไม่เคยติดต่อมาพูดคุยแสดงความเสียใจแสดงความรับผิดชอบใดๆและเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นอกจากคนขับรถบรรทุกจะเงียบแล้ว ใบแจ้งความของตำรวจก็ยังไม่มีการลงรายละเอียดข้อมูลคู่กรณี แล้วบวกกับช่วงนี้มีข่าวเรื่องส่วยรถบรรทุกที่มีการติดสติกเกอร์ส่วยสติกเกอร์ครับเขาบอกว่าพอไปย้อนดูเห็นกระจกหน้ารถมีสติกเกอร์พระอาทิตย์สีต่างๆแบบนี้ฮะมิ้นคุณผู้ชมครับ
อุ๊ย มันคุ้นๆนะคะ
เขาก็เลยกังวลและคิดว่า มันจะเป็นยันบังตาที่ทำให้ตำรวจ มองไม่เห็นคู่กรณีหรือจะส่งผลต่อทางคดีหรือไม่อย่างไร นายอภินันท์อายุ 23 ครับลูกของผู้ตายด้วยความร้อนใจก็เลยมาร้องผ่านทางไทยรัฐ ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบครับ ก็ไปเจอกับลูกชายของผู้ตายครับเล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเพื่อจะไปเอาพระที่เลี่ยมทองเอาไว้ ออกจากบ้านไปได้ประมาณ500 เมตรก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นตอนแรกคิดว่าพ่อเนี่ยรถล้มเองแต่พอเช็คข้อมูลหลายๆฝ่ายคุยกับหลายคน ก็เลยได้ข้อมูลเนี่ยครับและภาพหลักฐานคือวงจรปิด ตอนนี้เขาอยากให้ฝั่งคู่กรณีมาแสดงความรับผิดชอบ อย่างน้อยๆ คุณมาแสดงความเสียใจ สำนึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างก็ยังดีครับ
ในกรณีนี้สมมุติถ้าผิดหรือไม่ผิดยังไงก็แล้วแต่รถใหญ่รถอะไรเงี้ยชนกันอย่างน้อยเขาน่าจะมาใช่ไหมครับมาที่วัดซะหน่อยแสดงความเสียใจหรือไม่ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพงานทรงงานศพอะไรก็ว่าไปอันนี้คือไม่มี คือเราตรงนี้เราไม่โอเคเลยครับทั้งทุกคนพ่อแม่น้องอะไรคือไม่โอเคเลยที่เขาไม่มา
ก็เลยอยากให้มาแสดงความรับผิดชอบมาแสดงความเสียใจสักหน่อยก็ยังดี ลูกผู้ตายอีกคนครับ บวชพระ เขาบอกว่าอยากทำตามสัญญาที่คุยไว้กับพ่อ ตอนที่บวชเสร็จแล้วเนี่ยพ่อเคยมาเข้าฝัน ในฝันพ่อยิ้มดูมีความสุขก็คิดว่าพ่อคงไปสบายแล้วล่ะก็เลยอยากจะบอกว่าพ่อไม่ต้องห่วงลูกๆนะให้พ่อไปสู่สุคติ เพื่อนรุ่นน้องผู้ตายครับเปิดเผยถึงพิรุธของทางคดีเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุไปแจ้งความแต่ตำรวจบอกว่าผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุฝ่ายเดียวไม่มีคู่กรณี
อืม
และก็บอกให้พวกเขาไปไล่ดูวงจรปิดเอง พอได้วงจรปิดมาก็เลยเอามาให้ตำรวจตำรวจเลยยอมจะเรียกคู่กรณีมาสอบสวนแต่ฝั่งนู้นกลับให้ปากคำไม่ตรงกับในวงจรปิดเดี๋ยวขึ้นภาพคู่วงจรปิดด้วยก็ได้นะครับเผื่อจะได้ช่วยกันดูอีกครั้งหนึ่ง คู่กรณีอ้างว่าจังหวะที่จะเลี้ยวรถเข้าโรงสีเห็นมอเตอร์ไซค์ขับประกบมาแล้วก็ล้มไปเอง ตั้งแต่ยางหลังรถบรรทุกก่อนจะสไลด์มาโดนยางซ้ายหน้ารถ แล้วเขาก็บอกว่าลองไปดูคลิปที่เพื่อนสนิทผู้ตายถ่ายเอาไว้ตอนไปคุยกับคนขับรถบรรทุกเนี่ย มันได้คลิปนี้และเนื้อหาแบบนี้มาครับ
ใช่ผมเบรกแล้วไงไม่เบรกก็เหยียบอยู่ตรงล้อรถไม่ได้ไปไม่ไปถึงตรงนั้น
ใช่
ดูกระจกเนี่ยเนาะมองกระจกข้าง
ใช่
ก็ต้องมอง
ก็หนูมองหนูนั่งอยู่ริมนี้หนูเห็นหมดเลยเห็นแต่กิ้งไปลอยตรงหน้าไปเลยไปอัดเสาอ่ะ
ถ้าเขาไม่รู้จักรถไม่ตาย
เขาล้มตั้งแต่ตรงนู้นเลยไงพี่
ใช่มากลางทาง
อันนี้ก็คือคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
ไม่เบรก
นอกจากนี้เพื่อนสนิทผู้ตายบอกว่าพวกเขาเนี่ยไปดูร่องรอยเฉี่ยวชนที่รถบรรทุกยางหน้าซ้ายมีรอยขูดและรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายมีรอยครอบยางและรอยเสียดสีข้างตัวรถก็เลยสงสัยว่าจะเฉี่ยวชนกันบริเวณยางหน้าหรือเปล่านี่นะฮะเขาก็วงเอาไว้ ตอนนี้รู้สึกไม่สบายใจและกังวลว่ากลัวคดีไม่คืบ เพราะได้ข้อมูลมาว่าเจ้าของโรงสีเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงหน้ากระจกรถบรรทุกมีสติกเกอร์ก็คือหลายๆดวงที่ติดเอาไว้ และยิ่งช่วงนี้มีข่าวเรื่องส่วยสติกเกอร์ส่วยรถบรรทุกอีกก็เลยยิ่งกลัวและไม่สบายใจครับ
สติ๊กเกอร์5 ดวง 5 ดวงพอดีตอนนี้เพราะเดือนพฤษภามันจะเป็น ดวงที่1ก็เลข1ดวงที่2เลข2เลข3เลข4ดวงที่5ก็เลข5กลัวมันจะเป็นกลัวจะแบบว่าไม่คืบหน้าหรือว่าอะไรมันเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
สรุปเหตุการณ์มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนจะผิดหรือฝ่ายไหนจะถูกนะครับก็อยาก ให้เรามีมนุษยธรรมนะครับมีการ มาดูแลช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ครับ
เพื่อความเป็นธรรมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปสอบถามข้อมูลกับทางโรงสีด้วย เจอคนขับรถบรรทุกนะครับแต่เขาไม่อนุญาตให้บันทึกภาพและให้ข้อมูลสั้นๆบอกว่าอ้างว่าให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้วอยากรู้อะไรไปถามตำรวจเอง แล้วก็เชิญให้ทีมข่าวออกจากพื้นที่ทันที แล้วก็ระหว่างที่พูดคุยก็เห็นว่าน้ำเสียงเหมือนจะไม่ค่อยพอใจด้วยนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้มีข้อมูลด้วยครับบอกว่า อยากตายอีกใช่ไหมใครไปร้องสื่อเดี๋ยวจะตามไปยิงให้ตายเลยเดี๋ยวจะไปฉี่รถจุดที่ผู้ตายเขาตายด้วย
อุ๊ย อุ๊ย
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ เราไปตรวจสอบมาเพิ่มเติมแต่ก็เอาละเจ้าตัวเขายืนยันว่าให้ปากคำกับตำรวจหมดแล้วอยากรู้อะไรถามตำรวจ เราก็เลยสอบถามไปที่ผู้กำกับการสภ.บ้านแพรกครับ เบื้องต้นท่านบอกว่ากรณีนี้ยังไม่ได้แจ้งลงชื่อคู่กรณีตอนแรกเนี่ยเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเหตุเกิดอย่างไรมีคู่กรณีหรือเปล่าหลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่ามีคู่กรณีก็เลยเชิญฝั่งคู่กรณีมาสอบปากคำเรียบร้อย รอพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบรถ2คันครับว่าเกิดอะไรขึ้นและยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแม้ว่าเจ้าของโรงสีจะเป็นประธานคณะกรรมการตำรวจก็ตามแต่หากพบว่าลูกจ้างโรงสีทำผิด ก็ไม่เกี่ยวกับการเอาผิดทางกฎหมายนะตำรวจก็ให้ความมั่นใจแบบนี้ ประเด็นส่วยสติ๊กเกอร์ยืนยันว่าสภ.บ้านแพรกไม่มีการเก็บส่วยใดๆถ้าจะมีการจ่ายส่วยไม่เกี่ยวกับโรงพักแห่งนี้แน่นอนย้ำชัดด้วยความมั่นใจแบบนี้นี่เป็นข้อมูลจากทางตำรวจชี้แจงนะครับ